ถึงหรือเปล่า5 ยกครับ ดูสถานการณ์แล้ว ว่าดูแล้วมีแววไม่ถึง5 ยกครับ ยกที่3
ยกที่3ครับผ่าน2ยกเอาละครับแก้
ดูนะครับเตะขวายังจับอยู่นะครับน้องมะนาวเตะแล้วพับเอาไว้ด้วยครับ เหมือนทำแล้วป้องกันตัว ดูโอ้โห หักทิ้ง เรียกว่าหักแล้วเอาไปทิ้งครับ
แข็งแกร่งเลยทีเดียว นะ ยังไงก็ต้องสู้แล้วนะครับเพชรจีจ้าขึ้นมาแล้วนี่ฮะสลับขาหลอกครับ วางไว้ก่อนครับเอาแล้วครับมาแล้วขวางคำดันเสียบ ตี นี่ฮะมีศาสตร์มีศิลป์มีเหลี่ยมมีทรงแล้วครับมวยไทย
รูปแบบการชกนี่ทำได้สุดยอดนะครับทั้งคู่ต้องบอกว่าทั้งคู่ครับการแก้การกันกัน
เธอแกร่งมากนะครับ ดูการออกอาวุธนี่ เหมือนไม่ใช่มวยหญิงนะครับ ดูเลยครับ เตะแล้วพับ
อ๋อครับ
แทงแล้วคา
กรรมการ มองแล้วนะครับเอาไงเพชรจีจ้า นะ ดูครับตั้งกำแพงขวางค้ำ
โอ้โหต่อยยัดที่มุมเลยครับยุติการชกครับ
ถูกต้องแล้วนะครับลูก
ไม่เป็นไรครับ ถือว่า
แก้มซ้อมมาใหม่ลูก
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
ดูเขาดูฮะแกร่งเกินพิกัดจริงๆครับ